นี่นะคะทุกคน นี่แหละคือดอกพยอมงามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ตำหน่วยเดียวน่ะ <laughs> จางก็บ่อี ตำบ่แซ่บมันบ่
อีกหน่อยกันนะ
บักม่วง หวานก็กิน
ฮะ
วางสั่นเนาะ บาดนี่กินรีบแล้ว เออ กินอิ่มแล้วว่าจังสั่นล่ะเก่ง ใส่หยังบาดเนี่ย เอ้า ยั่ว
วัน
โอ้ ซ้อนยั่ว โอ้ย
เอ้ย
เออ น้ำลายไหล
นอนก่อนแล้วไปรวนแจกกวางเลยเด้อ
ซีมบาดนี่ โอ้ย
สอนสอนสอน
ตำมา ตำบักม่วง ตำบักม่วง
ว่าเขาสั่นก่อนของหวานว่ามึงบาด สาม สี่ ขนมปังอันหนึ่งแล้ว
ซีมโลดนะ เก่ง
สอง ขนมปังหงเนี่ยมันสั่นเนาะ ว่าขนมปัง ขนมปัง
เด้อครับ
โอ้ เผ็ด
เผ็ด เข้มจัง
แซ่บ
ว่าให้เบิ่งว่าปัญหายามเหมือน
มื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่นมาจ้ะ
เยี่ยมบ่
โอ้ เผ็ดมาก สีสัน
ได้ มาเด้อครับบัดนี้ <coughs> อาหารวิ่ง
โอ้ คือ
แล้วก็หมูปลาไว้
<laughs> มันวิ่งอะ เว้าดีแต่อาหารวิ่งว่าซั่นเนี่ยนั่นเนาะ
ไปส่งครับนี่ครับมึงก็คุณบังเลย
โอ้ เผ็ดมาก เผ็ด เผ็ด เผ็ด
มันเลยวิ่งยากได้วางเตาไว้หลายนี่ไม่คิดยากหรอก
อ่ะ
ไป
มาตำบักส้ม
แซ่บๆ นะ มา มากินไหม แซ่บๆ
พอเพิ่มทาบอกซื้อ
ทำท่าเว้าเด้อ ไปป่า หม่องนี้เป็นป่าเก็บเห็ดยายปีกเป็นป่าเก็บเห็ดเผิ่งพี่น้อง นี่เหลือส่ำนี้ละป่าหมดแล้ว เพราะว่าเขามาเฮ็ดอ้อย แต่ก่อนนี่ป่าอ้อยนี่เป็นป่าเก่า ป่าเห็ดเผิ่ง ว้า พี่น้องละ มึงดอกกระยอมละ เดี๋ยวกลับกล้อง กระยอมเขาโลนนี่แหละพี่น้องละ มึงดอกเขาโลน โอ้ย มา โอ้ หอม หอม เบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวสิ โอ้ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้เนาะ ข้อยสินั่นให้เบิ่ง ทั้งต้นเขาพุ่น เอ้ย จั่งใดข้อยสิได้ดอกเขาแล้วอยู่สูงหาย ป๊าด เต็มเนาะ ดอกพยอม ดอกไม้ป่าทุกคน ดอกพยอมนี่แหละเป็นดอกไม้ที่ยายปิ๊กชอบที่สุดเลย สำหรับดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่ามีดอกพยอม ดอกกองของเนาะอย่างหนึ่ง แล้วก็ดอกมันป่า บ้านยายปิ๊กมีหมด มีดอกกล้วยน้อย มีหมด หอมหอม โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ไหม หาต้นเตี้ยๆ มีบ่ อันนั้นก็แม่นเด้อจ้ะ อันนั้นก็ต้นดอกกระยอม แต่ว่าเขาบ่เป็น บ่ดก ดอกบ่ดก มึงนี่ล่ะ ป่าหกส่ำใดพี่น้อง ป่าเห็ด ป่าเก่า ป่าเห็ดเผิ้งเก่า พวกยายปิ๊กนั่น ส่วนมาทางนี้ เขามาเฮ็ดหม้างป่า เฮ็ดปลูกอ้อยนะจ๊ะ เนี่ยแต่ก่อนเป็นป่าเห็ดเผิ้งเลย เนี่ย ดอกพยอมบ่ ซ้อนบ่พี่น้อง โอ้ งาม โอ้ ข้อยสิไปหาต้นเตี้ยๆ เอาดอกมันก่อนนะ มันสูงเอาบ่ได้เด้นี่ เอาไปบูชาวันพระพี่น้อง งามไหมคะทุกคน ต้องมาถ่ายยามเช้าจั่งสิงามพี่น้องเนาะ มาทางนี้เห็นชัด ทางนี้จั่งเห็นชัดพี่น้องล่ะ ทางนี้จั่งดอกขาวงาม สะท้อนกับแดด ถ้าอ่อนซ้อนหลายดอกกระยอมเลย กลับกล้อง พุ่นนะพี่น้อง โอ้ งามหลาย งามแต๊งามว่าเด้อ จักนั่นจ้ะ ถ้าใครรู้จักดอกพยอมแล้วคุณจะหลงใหล คุณจะหลงรัก คล้ายๆ ซากุระ <laughs> หอม กลิ่นเขาหอมมากเลยนะทุกคน เขาเจ้ากินข้าว เจ้ากินข้าวอยู่จ้า นี่พี่น้องเห็นแล้วล่ะ ดอกกระยอม แล้วก็จะเอาได้เลย เออ เดี๋ยวยายเอากระดอกกระยอมก่อนพุ่นน่ะ หอม เออ หอมมาก คน จะกลับกล้องให้ดู โอ้ งามพี่น้อง โอ้ย สวยงาม สวยงาม ดอกพยอม เอายายปริกสิเอาก่อน นี่ล่ะพี่น้อง มีแต่ดอกพยอมเลย เอาบ่ถึง เอาบ่ถึงจ้ะ เนี่ย ยายปริกเอาหนึ่งหัน เอามากิน ไอ้ซ้ำ ไปเบิ่งต้นอื่น เบิ่งต้นใดเขาเตี้ยๆ จังสิเอาได้ ต้นสูงเอาบ่ได้จ้ะ นี่นะทุกคน นี่แหละคือดอกพยอม งามคักพี่น้องเอ้ย คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ โบสุขีอยู่ดีมีแฮง สุขีสุขังตังเต็มเป๋านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดี